กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมสมชายเสียงหลาย ได้รับฟังรายงานเรื่องนี้ของคณะกรรมาธิการแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์โดยเฉพาะการเอาปัญหาของทรัพยากรมนุษย์ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีอยู่ในสังคมจริง ประการแรกผมคิดว่าสาเหตุของปัญหาส่วนหนึ่งเกิดจากความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่ในระบบเศรษฐกิจแบบเสรีของเรา อย่างไรก็ตามการแก้ปัญหาเรื่องนี้คงจะต้องเป็นไปในทางของข้อเสนอแนะของกรรมาธิการคือความพยายามบูรณาการการแก้ปัญหา ผมพิจารณาแล้วคิดว่าเรื่องนี้มีสาระสำคัญ สามสี่ ประการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่งคือต้นน้ำของปัญหาผมคิดว่าต้องไปดูข้อกฎหมายหรือข้อกำหนดที่จะให้บริการของรัฐสอดคล้องกับสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ของพลเมืองตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นต้นน้ำตรงนี้ต้องมีการถอดรหัสของหน้าที่และความรับผิดชอบซึ่งแน่นอนว่าอาจจะเป็นหน่วยงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เป็นหลักแต่ผมคิดว่ายังมีบริการของหน่วยงานอื่นที่สามารถให้การสนับสนุนได้กรณีตัวอย่างที่เกิดขึ้นจากการยกของท่านพลเอกเลิศรัตน์ขออภัยที่ต้องเอ่ยนามชี้ให้เห็นว่าบทบาทขององค์กรปกครองท้องถิ่นต้องต้องมีดำเนินการสำหรับกรณีดังกล่าวผมคิดว่าทางคณะกรรมาธิการมีข้อมูลเพียงพอที่จะวิเคราะห์ถึงหน้าที่และอำนาจความรับผิดชอบของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว ในส่วนที่สองผมคิดว่ากรณีกลางน้ำคือหน่วยงานที่เข้าไปดูแลจัดการบริหารซึ่งมีห่วงโซ่ตลอดห่วงโซ่ของอุปทานของปัญหาความเหลื่อมล้ำหรือคนไร้บ้านเนี่ยจำเป็นต้องมีตัวแบบรูปแบบการดำเนินการตามกฎหมายว่าตัวอย่างสามารถดำเนินการได้มากน้อยแค่ไหนกรณีที่ท่านโอสถได้นำเสนอเมื่อสักครู่เป็นตัวอย่างขององค์กรปกครองท้องถิ่นที่จะต้องเป็นโซ่ข้อข้อท้ายๆที่จะไปถึงผู้ไร้บ้านเพราะฉะนั้นโซ่ข้อข้อกลางคือส่วนราชการในภูมิภาคจะต้องสามารถกำหนดตำแหน่งหน้าที่และขนาดของปัญหาในพื้นที่ของตัวเองได้ว่ามีมากน้อยเพียงใดถ้ามีขนาดของปัญหาแล้วผมคิดว่าจะทำให้การแก้ปัญหานั้นเป็นไปด้วยมีประสิทธิภาพประการที่สองของกลางน้ำผมคิดว่าการสร้างเครือข่ายในกลไกของการแก้ปัญหาคนไร้บ้านเนี่ยจำเป็นต้องในแง่ของการให้ความรู้การเพิ่มทักษะและการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อคนไร้บ้านไม่ดูถูกดูแคลนคนเหล่านี้แต่คนเหล่านี้เป็นกลุ่มที่มีปัญหาและไร้ที่พึ่งเพราะงั้นจะทำอย่างไรให้สามารถ บริหารจัดการโดยเครือข่ายซึ่งอาจจะเป็นทั้งภาคเอกชนและองค์กรเกี่ยวข้องอื่นๆโดยเฉพาะองค์กรปกครองท้องถิ่นถ้าเราสามารถผลักให้โดยเฉพาะภาคธุรกิจเอกชนในท้องถิ่นทำโครงการในลักษณะ ซี เอส อาร์ ร่วมกับพื้นที่หรือองค์กรปกครองท้องถิ่นผมคิดว่าจำเป็นต้องหารูปแบบและตัวอย่างเพื่อขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้เห็นแล้วก็จากงานที่ครูหยุยขออนุญาตเอ่ยนามได้ยกย่องเชิดชูเกียรติคนอีกหลายประเภทเพราะงั้นประเภทที่เข้าไปบริการหรือให้ความสนใจต่อการแก้ปัญหานี้ควรจะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่สามารถนำมายกย่องเชิดชูเกียรติเพื่อให้ได้รับหน้าเป็นที่ยอมรับของสังคม รวมทั้งกรณีการผลักดัน ให้การทำ ซี เอส อาร์ ของบริษัทเป็นส่วนที่สามารถนำไปหักภาษีจากการประกอบกิจการซึ่งได้กำไรในท้องถิ่นนั้นเป็นองค์ประกอบด้วย ส่วนที่สามคือปลายน้ำเป็นเรื่องของคนไร้บ้านซึ่งผมคิดว่า ตรงนี้จำเป็นต้องจำแนก ผมอยากจะเห็นฐานข้อมูลของคนไร้บ้านในประเทศไทยจำแนกทั้งประเภทของคนไร้บ้านปัญหาของคนไร้บ้านพื้นที่ที่คนไร้บ้านอยู่พำนักหรือพื้นที่ที่คนไร้บ้านต้องออกไปทำมาหากินในกรณีได้รับการพัฒนาแล้วเราจะมีฐานข้อมูลตรงนี้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเห็นถึงขนาดของปัญหาและความเร่งด่วนที่จะต้องเข้าไปแก้ปัญหาคนไร้บ้านเนี่ย โดยพื้นฐานแล้วผมคิดว่าเขาต้องการ มีงานทำมีที่อยู่อาศัยซึ่งเหมือนกับปัจจัยสี่ที่เราต้องการมีแต่จะทำยังไงให้เราทรีตหรือกำหนดการแก้ปัญหาให้ตรงกับปัญหาที่เขาต้องเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม สำหรับ ส่วนราชการที่ผมคิดว่ามีความสำคัญ คือองค์กรปกครองท้องถิ่น ถ้ามีหน่วยงานของราชการส่วนกลางอย่างเช่นกระทรวงการพัฒนาสังคมกำหนดระบบการบริหารจัดการแล้ว ถ้าหน่วยงานใด ลองทำทดลองในแง่ของการบริหารจัดการร่วมกับองค์กรปกครองท้องถิ่นและเมื่อมีความพร้อมแล้วก็ค่อยถ่ายโอนหน้าที่และอำนาจ ข้อจำกัดขององค์กรปกครองท้องถิ่นตามที่ได้รายงานในรายงานนั้นจะเห็นว่าขาดทั้งบุคลากรและก็งบประมาณเหมือนการที่จะทำให้คนเหล่านี้ มีการได้รับบริการพื้นฐานตามสิทธิและเสรีภาพของเขานั้นควรจะมีการทำโครงการนำร่องแล้วก็ถ้ามีความพร้อมแล้วก็ถ่ายโอนภารกิจ เพราะงั้นโดยภาพรวมผมเห็นว่าการแก้ปัญหาเรื่องคนไร้บ้านเนี่ย จำเป็นต้องมีฐานข้อมูลจำเป็นต้องเตรียมบุคลากรด้านต่างๆให้พร้อมและสอดคล้องกับปัญหาของคนไร้บ้านผมไม่อยากเห็นการแก้ปัญหาแบบเหวี่ยงแหคือส่วนราชการมาลุมมาตุ้มเข้าไปแก้ปัญหาแต่จะทำอย่างไรให้จำแนกปัญหาและขนาดของปัญหาและทรีตให้ตรงกับจุดที่เขาต้องการโดยเฉพาะการฝึกอาชีพและการพยายามให้คนไร้บ้านเข้าถึงงานที่จะมีรายได้เป็นของตนเอง ศูนย์เหล่านี้จะค่อยๆผ่อนคลายและเปลี่ยนรุ่นของคนไร้บ้านเข้ามารับบริการมากขึ้นงั้นโดยภาพรวมแล้วผมคิดว่าเป็นรายงานฉบับที่มีประโยชน์ต่อการแนะนำฝ่ายบริหารให้ดำเนินการในเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมขอบพระคุณท่านประธานครับ